อ่ะโอเคครับขอกราบสวัสดีครับวันนี้มาพบกันในเกมของค่าย พี จี กันอีกแล้วนะ เอสการ์ดนะวันนี้เอ่อจัดไปเลยดีกว่าหนึ่งร้อยนะก็นะแล้วก็ ซื้อกันเหมือนเดิมนะก็นะ เจ็ดพันห้ากันเลยนะเอออ่ะ scatter แตกมาสักอ่าอืมหือเอาอีกสองตัวได้ไหมฮะ เออไม่แตกมาเลยดีกว่านะอีกแค่ตัวเดียวก็ พอแล้วนะเออ สี่ตัวสี่ตัวก็พอแล้วอืม อ่าจะไปกันต่อเอสการ์ดมาแล้วฮะ อืม อาจจะมีอะไรมาหรือ ไหมเออ แก้วน้ำไปสี่ร้อยฮะแล้วเอาคิวไปคุยนะคุยนะอืมอ่ะ เอาไปหนึ่งพันสาม แก้วน้ำมาอีกแล้วจะไปคูณแปดแล้วคิวคิวยังไม่มาเอาสิบมาช่องแรกก็ยังดีนะแต่สิบก็ยังไม่มาอยู่ดีเอา แก้วน้ำกับเคไป แล้วคิวมากับคุย แล้วอะไรจะมาอีกยังเป็น combo ให้ combo combo เอสการ์ดมาแล้วฮะอ่ะอย่าเอาตัวไหนบอกเอสการ์ดก็ได้นะแม่โถยเวน อ่ะเอ เจ็ดพัน เก้ากันเลยนะ อ่ะเราไปกันต่อแล้วกันนะอืมอ่ะเราไปกันต่อเรื่อยๆนะ อืม ฟรีกงฟรีเกมจะแตกหรือเปล่าฟรีเกมจะแตก อ่าฟรีในฟรีเปล่านะอืมอ่า ฟรีในฟรีก็ยังไม่มานะ เอออ่ากำลังกำไรนิดหน่อยก็ยังดีฮะ เก้าพัน แปดร้อยหกสิบบาทนะ อ่าเราไปกันต่อฮะเราซื้อกันต่ออีก สักรอบ แล้วกันนะ อ่าต้องการมากเลย แถมมาให้สักตัวสองตัวก็ยังได้นะแม่อ่ามันล่อซะไม่แถมมาเลยดีกว่านะ มาอย่างนี้อีกแล้วนะ อ่าเราไปกันต่อแล้วกัน วงกลมวงกลมวงกลมอันใหญ่ <laughs> เอาไปแปดร้อยนะ อ่าเราไปกันต่อแล้วกัน อืม อ่ามันเรียบร้อยหรือเปล่าวันนี้ ไม่ปังเลยไม่ปังปล่อยเย่เลยมีแต่ปังปล่อยแย่นะแม่ อืม อีกแค่อ่าสามรอบเท่านั้นเอา เจมาให้ขนาดนี้เลยเหรอว้าว อ่ามันเรียบร้อยครับ ห้าพันเจ็ดร้อยก็กว่านะอ่าเอาเคไปคูณแปดไปแล้วแล้วเหรียญยังไหลต่อคูณสิบสองแล้วมีตัวอะไรไหลต่อหรือเปล่ายังไม่มีตัวอะไรไหลต่ออืมเอาสิบมาช่องแรกก็ได้นะ เอาเคไปก่อนแก้วนงแก้วน้ำไปก่อนนะเออเหรียญเหรียญเหรียญไม่มาช่องแรกกันอีกนะอ่ามันน่าเสียดายมากเลย เหรียญไม่มานะ อ่ากำลงกำไร อีกเหมือนเดิมแล้วกันนะอ่ากำไรนิดหน่อยก็ยังดีแล้วกันนะดีกว่าไม่ได้ นะ เออ อ่าอย่าไปต่อซื้อที่หมื่นห้าเลยแล้วกันนะ เออ ซื้อไปเลยดีกว่าหมื่นห้า อืมแพงอยู่นะแพงอยู่นะอ่าเราไปกันต่อแล้ว มาแล้ว free game ขออีกสัก ตัวสองตัว ว้าวไปแล้วหนึ่งหมุนนะ free game จะมาหรือเปล่า แค่สี่ตัวกันอีกแล้วนะสี่ตัวไม่มี ตตัวมาเพิ่มกันเลยนะ แม่ อ่าเราไปกันต่อที่ตาสุดท้ายแล้วกันนะหมุนสุดท้ายแล้วกันนะเออวันนี้ไม่ล่วงวันหน้าจะไม่เล่นแล้วนะ เอาเคมาให้ยังสวยฮะเอาตัวอะไรจะมาต่อไม่มีตัวอะไรมาต่อเอาเจมาอย่างนี้ล้างหน้ากระดานหรือไม่ชัวร์หรือเปล่า เอาเคไปก่อนแล้วคูณสิบหกไปแล้วอ่าอย่าคูณเอ้าแล้ว free game อีกแค่ตัวเดียวหูยมันน่าเสียได้ free game มากเลยนะ free game ไม่มานะ free game ไม่แตกนะ แล้วคุยกระบี่กระบองคุยยังไม่มาอืมอ่ามันเงียบเงียบยังไงไม่รู้นะ อ่ามันเงียบตรงไหนเนี่ยอ่าอ่าเราไปต่อแล้วกันอีกแค่สามหมุน อืม จัดไปแล้วคูณแปด แต่แตกมาแปดร้อย แล้วหมุนสุดท้ายก็มาจนได้ฮะหมุนสุดท้ายก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมไม่มีอะไรแตกมาเลยดีกว่านะอืม อ่ามันไม่มาอย่างนี้ อ่ามันไม่แตกมาอย่างนี้เออ อ่ามันเรียบร้อยดีฮะ เจ็ดพัน โอ้ ขาดทุนนะนั่นน่ะ นะ เอ้า แล้ว free game ซื้อซื้อ อืม อ่าเราไปกันต่อ สี่ตัวอีกเหมือนเดิมฮะ อืมอ่าเราไปกันต่อแล้วกันนะ เหลือแค่ อ่ามันนอก เอา J มา จัดไปแล้วคูณแปดแล้ว K K ช่องสองก็ยังไม่มานะเอา J เอา K ไป แล้วเปลี่ยน Q มาช่องแรก Q ไม่มาช่องแรกเลยนะ อืมอ่า แตกมาแบบเดิมอีกเลยเปล่า อาจจะมาหรือไม่มาอาจจะไม่มาก็ไม่มาเลยดีกว่านะเวนแม่ อ่า ไม่มาอย่ามาเลยดีกว่า เอา J มาให้ J ช่องสอง J ช่องสองยังไม่ได้ฮะอืม J ช่องสองอ่ามันลุ้นแล้วลุ้นอีกนะมันก็ก็ไม่ออกมานะ นะอ่าที่อย่างนี้นะมาจัง อืม อ่าเราไปต่อเลย อีกสี่รอบเท่านั้นนะ อืม K ช่องสามก็ไม่มา เอา J ไปก่อนแล้ว K ช่องสาม K ช่องสามก็ยังไม่ได้นะ อ่ามันไม่เหลืออะไร แบบ มันไม่เหลืออะไรแล้วนะไม่เหลืออะไรอืมหือ เอ้ย อะไรวะเนี่ยเวรกรรมเวรกรรมเวร กรรมตามทันในชาตินี้ อ่าเราไปต่อแล้วกันนะอืมอ่ามันไม่ไหวอย่าฝืนแล้วนะอ่างก็ เฮ้ย ตามแล้วกันอ่า ไป พอแม่งไปเลย อ่าเอาแม่งไปเลยดีกว่านะเรื่องเลขเออ ตาสุดท้ายพอแล้วนะ อ่าจะหมดตูดอยู่แล้วฮะอืม อ่ามันเงียบอีก ไม่มีอะไรมาอีก แล้วจะไม่เหลืออะไร อ่า ติกน้ำเอามา เอาไปหนึ่งพันสามแล้วคูณสิบสองหนึ่งพันสี่ร้อย แตกมาทั้งหมดแตกมาทั้งหมดสองพันแปดร้อยฮะ อาจจะมีตัวอะไรมาหรือเปล่านะ อืมอ่ามันเงียบๆยังไงไม่รู้นะวันนี้ แม่ เอาเคไปแล้วคูณแปดไปแล้วเอ้าเอาเอมาให้อย่างสวย แล้วตัวอะไรมาต่อตัวอะไรมาอีกนะ อืมอ่ามันไม่มีอะไรมาเลยดีกว่านะ อ่ามันเรียบร้อยดีฮะ ตาม เกมแล้วกันนะตามกงตามเกมฮะ สี่พันสี่ร้อย บาทนะฮะ อ่าอ่าเตือนเตือนไว้อยู่หน่อยแล้วกันนะเล่นได้ปะไม่รีบถอนนะเล่นไม่รีบถอนระวังฝากจนหลอนไม่รู้ตัวแล้วกันนะอ่าสำหรับวันนี้ไม่ว่าหมาจะเร็วแค่ไหนสุดท้ายต้องแพ้ลาเพราะว่าลากันไปก่อนสวัสดีครับ